นำพลหมูย่างเกาหลี หรือว่านำพลชาไข่มุกไต้หวันวันนี้นำสูตรชาไข่มุกไต้หวันมาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าไหนสนใจนะครับอยากทำชาไข่มุก ให้เป็นรายได้เสริมนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ การเตรียมวัตถุดิบทำชานมไต้หวันก็จะมี หนึ่งสูตรก็จะเป็นน้ำสะอาด 1,500 ml นะครับ หรือว่าลิตรครึ่งนะครับ แล้วก็มีชาแดงนะครับ ครีมเทียมที่ร้านใช้ มิสเตอร์เชฟนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวใช้มิตรผลนะครับ หรือว่าครีมเทียมนั้นเพื่อนๆมียี่ห้ออะไรก็สามารถใช้แทนกันได้นะครับ ชานมไต้หวัน 1 สูตรนะครับ แล้วก็จะชั่งชาแดง 50 กรัมนะครับ นี่คือ 50 กรัมแล้วนะครับ ต่อไปก็จะชั่งครีมเทียมนะครับ ครีมเทียม 1 สูตร 250 กรัมนะครับ ได้แล้วนะครับ ครีมเทียม 250 กรัมนะครับ ที่นำพลชาไต้หวันเลือกใช้ยี่ห้อนี้ก็คือเขาละลายน้ำเร็วนะครับ ละลายน้ำได้เร็วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ ใช้มิตรผลนะครับ ชั่งที่ 215 กรัมนะครับ น้ำตาลทรายขาวชั่งที่ 215 กรัมต่อ 1 สูตรนะครับ ชาแดงเราเตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะเอาเข้าไปในถุงผ้าขาวที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่จะกรองกากชาพร้อมเลยนะครับ เพื่อนๆ ใช้แบบนี้จะสะดวกมากนะครับ เราจะใช้เวลาอบ 35 นาทีนะครับนำชาที่เตรียมไว้ลงไปอบในหม้อใช้เวลา 35 นาทีนะครับ เพื่อนๆ หลังจากนี้เราก็ปิดฝาไว้นะครับ แล้วค่อยมาเอาออกอีกครั้งนึงนะครับ ก่อนนำน้ำชาออกนะครับ ก็บีบน้ำออกก่อนนะครับ ว่ากากชาในถุงผ้าขาวกรองนี้จะอมน้ำอยู่นะครับ เพื่อนๆเอาอะไรก็ได้ครับ บีบน้ำออกก่อนนะครับ เมื่อเราได้น้ำชามาแล้ว แล้วก็น้ำตาลทรายขาวใส่ลงไปเลยนะครับ 215 กรัมนะครับ 250 กรัมครับ ครีมเทียมเทลงไปเลย ใช้ตะกร้อมือนะครับ ตีให้เข้ากันเช่นกันนะครับ ชาที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นฟองแบบนี้นะครับ นี่คือเป็นธรรมชาตินะครับ ทีนี้เราก็ได้ชาไต้หวัน1สูตรแล้วนะครับ ความจริงนั้น ทำเสร็จแล้วถ้าตามสูตรจริงๆนะครับก็จะไป แช่ตู้เย็นไว้1คืนนะครับก่อนขายนะครับ แต่ เราทำเร่งด่วนแล้วก็ถ้าร้อนอยู่นะครับเพื่อนๆก็นอกน้ำแข็งมาขายได้เลยเช่นกันนะครับไม่เป็นไรนะครับ ความหอมก็ ไม่แพ้กันนะครับ เมื่อเราได้ชานมมาแล้วนะครับเราก็จะมาทำ ชาต่างๆได้เลยนะครับ ใช้ชานมเป็นชาตั้งต้นเช่นเดิมนะครับ อันนี้เป็นชาแคนตาลูปนะครับใช้น้ำชา250 ซีซีนะครับ ใส่แก้วเช็คลงไปเลยนะครับ เมื่อใส่แก้วแล้วเราก็จะ ใช้ผงแคนตาลูปนะครับผงแคนตาลูปเราใช้ติ่งฟงนะครับ ที่ร้านจะใช้ผงติ่งฟงทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเองนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆที่มี ผงยี่ห้ออื่นก็สามารถใช้ได้นะครับใช้ได้แต่ว่าตามสูตรจริงๆที่ทางร้านทำอยู่ก็ติ่งฟงนี่แหละครับ เช็คให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ เช็คพอประมาณนะครับก็ จะได้ ละลายผง แคนตาลูปให้เข้ากันนะครับไข่มุกใส่ลงไปได้เลยนะครับ ไข่มุกใส่ลงไปก็เทน้ำชาใส่ ก็เสร็จไปนะครับ1สูตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชาแคนตาลูป พร้อมขายพร้อมดื่มได้เลยนะครับ เมนูต่อไปนะครับชานมโกโก้นะครับ เทน้ำชาใส่250 ซีซีเช่นกันนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งเพิ่มหวานค่อยเพิ่ม น้ำเชื่อมมิตรผลเข้าไปนะครับ เพื่อนๆถ้าลูกค้าไม่บอกว่าเพิ่มหวานก็ไม่ต้องนะครับใช้ผงโกโก้3ช้อนตวงนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งนะครับก็เพิ่มเข้าไปนะครับ1จิกนะครับ ชานมโกโก้ได้รับความนิยมไม่น้อยเลยนะครับอันนี้เป็นเมนูขายดีนะครับ ใส่น้ำแข็งแล้วเอาขึ้นมาเช็คให้ผงโกโก้ละลาย ให้เข้ากับน้ำชานะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่ไข่มุกลงไปนะครับ แล้วก็เท น้ำชาที่เราเช็คเรียบร้อยใส่ลงไปได้เลยนะครับ เสร็จไปอีก1แก้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชานมโกโก้ พร้อมขายพร้อมดื่มได้เลยนะครับ ต่อไปมาดูชานมกาแฟนะครับ ใช้ ชานม 250 ซีซีเช่นกันนะครับ อันนี้เราก็ใช้ ผงคาปูชิโน่ยี่ห้อติงฟงนะครับ เช่นกันนะครับ 2 ช้อนตวงนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าขอเข้มๆหน่อยค่อยเติมลงไปอีกนะครับ ถ้าเขาไม่บอกก็ทำตามสูตรเรา เสร็จแล้วเช็ค ให้เข้ากัน แล้วก็ ใส่ไข่มุกลงไปเทน้ำชาใส่ได้เลยนะครับ เสร็จไปอีก1แก้วนะครับ พร้อมขายพร้อมดื่มได้เลยนะครับแก้วละ30 บาทนะครับพี่น้อง ไม่ใช่ถูกๆนะครับ ทุกเมนูที่ร้านนำพลชาไต้หวันจะขาย30นะครับ คาปูชิโน่นะครับ เมนูต่อไปนะครับ ชานมเผือกนะครับ เช่นกันนะครับ ทุกแก้วนะครับ น้ำชาจะ 250 ซีซีนะครับ ผงเผือก 2 ช้อนตวงนะครับ ถ้าเพื่อนๆก็ดูด้วยนะครับ ว่าช้อนตวงเราเล็กเราใหญ่นะครับ กะให้พอดีนะครับ ถ้ามันเล็กเราก็หาช้อนตวงให้มันพอดีนะครับ แล้วก็เช็คให้เข้ากันนะครับ ไข่มุกลงไปเทน้ำชาที่เราเช็คไว้ ลงไปได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ถ้าไม่มีเครื่องซีลนะครับ ปิดฝาโดมได้นะครับ อันนี้เป็นชานมนะครับ ชานมไต้หวันเลยนะครับ อันนี้ก็จะไม่ใส่ผงนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งชานมก็ ทำชานมให้ลูกค้านะครับ บอกใส่ไข่มุกแล้วก็ใส่ไข่มุก บอกไม่ใส่ไข่มุกก็ไม่ต้องใส่นะครับ
โอเค
ถ้าเพิ่มหวานก็ค่อยเพิ่ม
จบข่าว
น้ำเชื่อมเข้าไปอีก1จิ๊กนะครับ น้ำเชื่อมมิตรผลนะครับ เมนูขายดีนะครับ เมนูยอดฮิตเลยนะครับ ชานมเผือก ชานมโกโก้ คาปูชิโน่ เคนตาลูปนะครับ แล้วก็ชานมไต้หวัน ขาย ที่ไหนขายเมื่อไหร่ก็ได้ขายนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่แก้วก็ใส่ขวด เล็กขาย10 บาทได้นะครับได้เช่นกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้แล้วถ้าถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำพลหมูย่างเกาหลีไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม คลิปหน้านะครับเราจะทำชาเขียวนมนะครับติดตามไว้เลยนะครับ